ลูกอะไรเอ่ย พามาเก็บมอนเมอรี่นะครับ หลังบ้าน ลูกโตใช้ได้นะครับรส ถ้าสีค้ำๆดำๆเนี่ยรสจะหวาน ถ้าสีแดงนี่จะเปรี้ยว อันนี้ดูกิ่งนี้นะครับ ดกเป็นดก ปลูกได้ปีกว่า ต้นนี้เจริญเติบโตได้ดีมากเลยนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยโดนแสงอยู่ในพื้นที่อับแสงนิดนึง ลูกก็ไม่ค่อยดกนะครับ มอนเมอรี่ ปลูกไว้รับประทานเองนะครับ เก็บกินทุกวันนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ข้ามรั้วไป ก็เก็บกินนะครับเพื่อนบ้าน ปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ หลังบ้านมีสองต้นอันนี้ต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นก็ วางแผนว่าจะตัดชำ เอาไปปลูกที่สวนนะครับ รอดูกันต่อไปนะครับ มอนเมอรี่